โอ้สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับรีวิวในค่ำคืนนี้นะครับ ปืนแต่งนะครับ เราห่างหายจากปืนแต่งไปนานพอสมควรนะครับ ไม่ใช่ว่าเราไม่มีปืนแต่งนะครับ เรามีปืนแต่งมาเรื่อยๆนะครับ เกือบทุกวัน แต่ว่า บางตัวนะครับช่างยนต์ต้องบอกก่อนว่าบางตัวเราทำรีวิวไว้แล้วนะครับ ไว้เป็นตัวอย่างในการปรับแต่งให้เพื่อนๆที่กำลังอยากจะแต่งปืนสวยๆหรือว่าอยากจะแต่งปืนแรงแต่งแม่นแต่งทนนะครับ บางตัวเราก็อย่างเช่น E&C 603 เนี่ยผมมีS3 นะผมมีรีวิวไว้แล้วใช่ไหมผมก็จะมีลูกค้าออเดอร์มาแบบนี้แต่อาจจะเปลี่ยน grip มืออาจจะเปลี่ยนท้ายเปลี่ยนทุกอย่างให้มันไม่เหมือนกัน บางอย่างอาจจะเปลี่ยนไม่เหมือนกัน ผมก็ไม่ได้ทำรีวิวไว้ให้นะครับ แต่ก็ส่วนใหญ่จะเป็น QC ให้ส่วนตัว เช่น มีลูกค้าแต่ง E&C 603 ล่าสุดอะแต่งแรงเอาแบบในคลิปวันนั้น แต่ว่าไม่เอา grip มือไม่เอาพันท้ายแบบ CTR ผมก็ทำรีวิวแบบว่าเป็นรีวิวส่วนตัวนะ ส่งในแชทส่วนตัวให้เป็นการ test ความแรง test กลุ่มกระสุนให้นะครับ อาจจะไม่ได้มีรีวิวลงช่อง YouTube นี้นะครับ ก็บางตัวนะต้องบอกว่าบางตัวเราทำส่งในแชทส่วนตัว แต่ว่าบางตัวนะครับ เราก็มาทำทางหน้า ช่อง YouTube นะครับ เพราะว่าเอาไว้เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ชมกันเช่นเดียวกันนะครับ กับตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็น E&C 340 เมื่อวานเพิ่งทำรีวิว สินค้าที่มาใหม่ไปนะครับ ขนาดน้ำหนักความเร็วกระสุนวันนี้นะครับ มีออเดอร์แต่งช่างบอส ทำให้ด่วนเลยนะครับ ตัวนี้เป็น 340 สีทรายนะครับ เดี๋ยวให้กล้องดูใกล้ๆก่อนนะครับ ภายนอกเพื่อนๆครับ ภายนอกเราใส่นะ ภายนอกเราใส่ silencer เก็บเสียง 8 นิ้วนะครับ grip มือหน้าพร้อมรางนะฮะ รางนี่ซื้อแยกนะฮะ ราง M-Lock ตัวนี้ซื้อต่างหากนะฮะ แล้วก็ grip มือหน้า RVG นะครับ ก็คือ 2 ชิ้นนี้นะครับ เป็น 3 ชิ้นแล้วนะ 1 2 3 ชิ้นที่ 4 scope Canis นะครับ scope ตัวนี้เป็น scope Canis QZL นะครับ เป็นตัวที่ แพง <laughs> แพงบอกก่อนว่าแพง เป็นตัวที่เส้นนี่คมกริบนะครับ ใส่กับปืนจริงได้นะฮะราคามันจะแพงอย่างนี้นะ scope ตัวนี้นะครับ scope ก็อยู่ที่ 4,800 บาท มันจะเป็น scope ที่ใส่อยู่ในปืนจอห์นวิกนะฮะถ้าดูดีๆจะคล้ายๆกับปืนจอห์นวิกที่ หนังจอห์นวิก3นะครับ ที่ว่าใส่กับ E&C 854 855 แต่ตัวนี้มีทั้งสีดำและสีทรายนะ ตัวนี้เป็นสีทราย เป็น scope ราคาแพงแต่เส้นนี่คมกริบใสแจ๋วนะครับ นิยมมาไปติดกับปืนจริงซะส่วนใหญ่ ตัวนี้มันจะขนาด scope หน้านะครับ หน้ามันจะเป็น 30 มิลนะครับกำลังขยายจะอยู่ที่ 4 เท่านะครับ เนี่ย4เท่า เป็นฝากระดูกแบบนี้นะครับ มาพร้อม ราง 20 มิลกับคอ 30 มิลนะครับ จะคล้ายๆกับคอเนี่ยจะคล้ายๆกับคอ scope ของ Vision King นะครับ ชุดหน้าตัวนี้ยาวจำได้ไหมยาวเท่าไหร่ 16 นะ ใช่ไหมน้องนัทถ้าจำไม่ผิดตัวนี้ยาว 16 นิ้วนะครับ จะออกแนว M16 ไปเลย ชุดหน้านะครับ ปืนตัวนี้นะครับเนี่ยยาว 16 นิ้ว บวกกระบอก เก็บเสียงอีกนะฮะเบสเซล่ายาวประมาณ 2 ฟุต นะครับ 25 นิ้วนะทั้งหมดตอนนี้นะ ชุดหน้านะครับ ความยาวตัวปืนทั้งหมดแต่งออกมาแบบนี้แล้วออกแนว sniper นะครับ จู่โจมไรเฟิลจู่โจม 1 เมตรกับอีก 4 เซนติเมตรนะครับ หรือ 41 นิ้ว โอ้ถือว่าใช้ได้เลยนะ ถ้าดึงสุดโอ้ย 1 เมตรกับ 13 เซนติเมตรนะครับ113 เซนติเมตรหรือ 44 นิ้ว พันท้ายแกนพันท้ายเป็นแกนพันท้ายแต่งมาอยู่แล้วนะครับ พันท้ายเป็นพันท้ายไวเปอร์แต่งมาอยู่แล้ว มีหูช้างมาให้นะครับ ตัวปืนเมื่อวานเราลงรายละเอียดไว้แล้วนะครับ เป็นโกงไกแต่งนะวันนี้ไล่อีกทีหนึ่งเป็นคันล้างนะคันล้าง CNC นะครับ ชุดหน้า CNC ชุดหน้า สไตล์ Industrial สไตล์ Industrial นะครับ grip lock M แบบ M lock นะครับ มันก็แบบเท่ไปอีกแบบนึงนะ แบบนี้นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูชุดแต่งภายในกัน ชุดแต่งภายในตัวนี้แต่งแรงนะครับ เอาที่500 500 บวกนะครับ 500 บวก คอนเซปต์สปริงเบอร์ 160 SP นะครับ ตัวนี้เป็นหัวท้ายแบริ่งอยู่แล้วนะครับ เราก็ใส่เป็นสปริง แล้วก็ลูกสูบฟันเหล็ก HS เปลี่ยนบูชจากบูชแบริ่งตัวนี้นะครับ เป็นบูชเหล็กนะครับ ข้างในใส่บูชเหล็กแล้ว GNP 8 มิลนะครับ เฟือง 18 ต่อ 1 SHS นะครับ เป็นโลงของแต่ง เรียง shim ติด derailleur ให้นะครับ กระบอกลมเดิมที่เป็นรูปหยดน้ำเราเปลี่ยนเป็นกระบอกลมเต็มนะครับ กระบอกลมเต็มสแตนเลส ยาง hop ในเส้นราคาที่ช่างเท่ทำไว้เป็นยาง hop PDI นะครับ แต่เราใส่ที่ดีกว่าให้นะครับ ตัวนี้นะ แถมให้คุณลูกค้าไปเป็นโพมีเทียสนะครับ คุณลูกค้าก็เลยซื้อท่อโพมีเทียสขนาด 550 มิลของเราใส่เพิ่มเข้าไป ตอนแรกเซตราคาที่ทำไว้เนี่ย เป็นเซตราคาตัวท่อเซตไซส์เดิมของปืนจากโรงงานนะครับ ท่อประมาณ 407 แต่ตอนนี้เราใส่ท่อยาว 550 นะครับ มันก็จะยาวนิดนึงนะเพื่อนนะ ออกก็เรียกว่าออกมาสุดปลอกลดแสงนะครับ ตรงเนี้ยสุดปลายท่อเลยนะครับ ท่อ 550 โอเคนะครับ นี่ช่างบอสเป็นคน modify ให้ด่วนๆเลยนะครับ เขา QC ให้เรียบร้อยแล้วครับ วิธีการก็ ไปตั้ง hop ตั้งอะไรให้เรียบร้อยแล้ว ใส่ลูกขนาด 0.25 ให้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ แล้วก็ เรือน hop chamber ตัวนี้เรือน hop นี่เรือน hop เป็นเรือน hop CNC อลูมิเนียมนะครับ Daniel Defender นะครับ จริงๆ ตัวนี้ราคาแพงแพงกว่าเรือน hop ทั่วไปนะครับ แต่ว่าคุณลูกค้าเปลี่ยนเข้ามาช่างเท่เขาก็เลยพิเศษราคาให้นะครับ ไปราคาแบบทุนๆไปเลยนะ1,000กว่าบาทนะครับ ปกติตัวนี้จะตัวละ1,500นะครับ ปลอกลดแสงเดิมจะอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าใส่เป็นตัวเก็บเสียง นะครับ อันนี้ของเดิมก็คืนคุณลูกค้าไป มีสั่งอันนี้เป็นเดิมๆจากโรงงานจะเป็น P-Max นะครับ ใช่ไหมแล้วก็คุณลูกค้าซื้อเพิ่มอีกหนึ่งตัว เป็นแม็กเหล็กนะครับ ใช้กันได้นะครับ ใส่ได้ทั้งสองแบบนะแม็ก มีสายสะพายอีกหนึ่งเส้นนะครับ สายสะพายเป็น MS 2นะครับ สีดำอีกหนึ่งเส้น แล้วก็อันนี้กล่อง scope ลูกกระสุน 0.25 นะครับ เป็น Golden Ball แท้ 0.25 อีก 2 ถุง ตัวชาร์จกับตัวเครื่องชาร์จ เครื่องชาร์จเป็นเครื่องชาร์จ B3 นะครับ balance cell แบบนี้นะครับ เดี๋ยว test ให้นะ test ให้ตรงนี้เลย แล้วก็แบตเตอรี่ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ 20C นะครับ แบบแต่ง 1,350 มิลลิแอมนะครับ เป็นแบตสำหรับปืนแต่งนะ ที่ร้านถ้าเป็นปืนแต่งจัดเต็มทีมช่างจะใช้เป็นแบตตัวนี้ให้นะครับ GT Force นะครับ 1,350 มิลลิแอมก้อนใหญ่เพราะว่าแกนพันท้ายมันใส่ได้นะครับ เราก็จะจัดแบบชุดใหญ่ให้ วิธีการชาร์จนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ข้อควรระวังห้ามให้ไฟหมดอ่อนได้นะ จะใช้ Firefox ก็ได้นะครับ แบตเตอรี่ไม่จำเป็นจะเป็นยี่ห้อนี้นะ แต่ตัวนี้มันเป็นถ้า Firefox ไซส์ยาวสุดมันจะ 1,200 มิลลิแอมนะครับ แต่นี้ 1,350 ก็จะยาวขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็ลงแกนพันท้ายได้นะครับ ช่างบอสเขาก็จัดให้คุณลูกค้า เป็นตัวนี้นะครับ เสียบชาร์จเข้ามา ไฟสีเขียวขึ้นนะครับ แสดงว่าเต็มแล้ว แต่ยังไม่ได้เสียบแบตนะ พอเสียบแบตปุ๊บจะเป็นแบบนี้นะครับ สีแดงจะขึ้นแบบนี้ ในกรณีที่ชาร์จอยู่นะครับ ควรจะให้มันขึ้นสีเขียวทั้ง 3 เม็ดค่อยเอาออกไปเล่น เวลาชาร์จถ้ามันสีเขียวขึ้นดวงที่ 3 ดวงที่ 2 ดวงที่ 1 ยังแดงอยู่อย่างเงี้ย อย่าเพิ่งเอาออกนะครับ เวลาชาร์จพยายามให้มันเต็มๆแล้วค่อยๆเอาออกไปเล่น อย่างที่บอกข้อควรระวังห้ามให้หมดนะครับ แต่อ่อนได้นะ อ่อนปุ๊บต้องรีบชาร์จนะ ตัวแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ชาร์จอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมงไม่เกินนี้เต็มนะครับ เห็นว่ามีออเดอร์ชุดใหญ่จัดเป็นกล่อง Solid Case Hat เขาเรียกว่าตัว shooting gun ตัวใหญ่ ตัวกล่องใบใหญ่มาให้นะครับ กล่องใหญ่มีล้อลากตรงนี้ เพราะว่าตัวปืนมันเป็นไซส์ยาวมันลงกล่อง Solid Case ที่มันเป็นไซส์ 80 เซนไม่ได้ครับ ก็เลยต้องใช้กล่องใบ big size นะครับ ไซส์ใหญ่ ตัวนี้ค่อนข้างสวยงามนะครับ กล่อง อันนี้เป็นยางกันลื่นตรงนี้ พวกนี้ครับ ถ้ามันหลุดนะตัวนี้นะ เป็นสีๆเนี่ยก็เอามาแปะ อันนี้โรงงานเขาจะแถมมาให้ในกล่องนะครับ แล้วกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีโฟมให้2ชั้นนะครับ3ชั้นเลยด้วยซ้ำตัวนี้เป็นตัวรองนะครับ ตัวรองนะ คืออย่างนี้เพื่อนๆครับ ถ้าใครมีกล่องตัวนี้อยู่ ก็จะรู้ว่ามันใช้อย่างนี้ กล่องนี้มันจะเป็นกล่องแบบนี้นะครับเป็นทรงตาข่าย เราเอาปืนมาวางแล้วพับเก็บไว้สักคืนหนึ่ง เราก็จะเห็นว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะครับ มันสามารถฉีกและดึงออกมาดึงออกมานะครับ เป็นคล้ายๆว่าเป็นบล็อกของปืนของเรานะครับ เราสามารถเอาตัวโฟมตัวนี้ออกเป็นชิ้นเป็นชิ้นได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันลงกล่องได้ไหม คนทำออเดอร์ก็คือช่างเท่นะครับ คนปรับแต่งก็คือช่างบอส แล้วก็คน QC ก็คือผมนะครับ มาทำรีวิวให้อีกทีนึง
อืม
ปิดได้ไหมเนี่ย ได้อยู่เฮ้ยเพื่อนๆครับมันพอดีเลยนะ เนี่ย คือมันลงพอดีแต่มันน่าจะปิดไม่ได้นะติดปลอกลดแสงก็ วิธีการก็คือขันเอาเก็บเสียงออกได้แน่นอนหรืออย่างนี้ครับ นี่ เห็นไหม เฉียงเฉียงนิดนึง โอ้โห ยิ่งกว่าถูกหวย พอดีเป๊ะครับ เห็นไหม มันถ้าเอียงๆอย่างเงี้ยได้ ครับถ้าเอียงแบบนี้ได้ แต่ถ้าตรงๆนะ ถ้าวางตรงๆนะครับ ก็ต้องหมุนเอา เก็บเสียงออกก่อน วางตรงๆนี้ก็ต้องหมุนเอาเก็บเสียงออกก่อน แบบนี้ เอาแม็กเอาอะไรพวกนี้มาวางแบบนี้ แหมหล่อไปอีกแบบนึงนะครับช่างบอสครับพอดีเป๊ะเลยเอียงๆนะเอียงๆนี่พอดีเป๊ะเลยนะครับ ช่างบอสเดินไปหยิบกล่องมาให้นะครับตามออเดอร์ มาครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องความเร็วกระสุนกัน ว่าเจ้าตัวนี้จะเร็วเท่าไหร่ อ๋อใส่กลับด้านถึงก็ว่าหมุนไม่เข้ามันมี2เกลียวนะครับ เก็บเสียงมันมี2เกลียวเดี๋ยวนะผมหมุนถูกว่ะ เกลียวละเอียดมากเพื่อนๆต้องค่อยๆหมุน เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาใช้ลูกขนาด 0.25 นะครับในการทดสอบ นี่20 25เอางี้ดีกว่าเพื่อนๆครับเป็นอย่างนี้ เราอยากรู้ความแรงที่แท้จริงของเขาเนี่ย เราจะใช้ลูก 0.20 ในการทดสอบเดี๋ยวเราไปยิงกลุ่มกระสุนเราจะใช้ 0.25 ทดสอบนะครับ เอาเป็นว่าแม็กเหล็กที่ซื้อเพิ่มเนี่ยเป็นลูก 20 นะเดี๋ยวเรายิงตรงนี้นะครับยิงตรงเครื่องวัด ประมาณนี้พอนะครับ ปิดฝา แล้วปั่นนะครับปั่นตูด แม็กตัวนี้เป็น 0.25 นะครับ เราจะมาวัด กลุ่มกระสุนกัน300 นัดนะแม็กใช่ครับแม็กบรรจุ300 นัดนะครับ เต็ม อันนี้ แม็ก 0.20 นะครับ แบตเตอรี่นะครับใส่อย่างนี้ครับง่ายๆครับท้ายตัวนี้นะใส่แบตเตอรี่ง่ายมาก ดึงกดนะฮะกดแล้วดึงปึ๊บมาแบบนี้ เสียบเข้าไป เต็มแกนพอดีเลยครับเพื่อนๆแกนตัวนี้นะแกน CNC นะครับจากโรงงานใส่มาเลย เต็มแกนพันท้ายพอดีเป๊ะ แล้วก็ พวกสายพวกอะไรตัวนี้จะห้อยอยู่แบบท้ายแบบนี้นะครับเฟสที่ใส่อยู่เป็นเฟสเจด้านะครับตัวนี้ เฟสเจด้า 2 เฟสสลิมนะครับ ดึง ปึ๊บเข้าไปแบบนี้นะครับมันจะเข้าไม่สุดนะครับจะเข้าได้แค่ ระดับที่3ระดับที่4ที่5มันเข้าไม่สุดละเพราะว่ามันจะมีติดพวกเรื่องสายไฟพวกเฟสอยู่ ให้มันมีช่องระบายความร้อนบ้างนะครับอย่าไปฝืนมันแต่โดยทั่วไปยิงปืน sniper นะครับ ตำแหน่งสุดท้ายอยู่แล้วนะผมเชื่อว่าอย่างนั้น เราลองฟังเสียงดูนะฮะ safe นะครับ semi โอ้โห559อย่างแรง560นะครับอันนี้ 0.20 นะครับ auto นะครับ rate 14 บอลนะครับ rate น่าจะขึ้นได้มากกว่านี้อีกนะเพื่อนๆนะถ้าแบตเต็มนะครับอันนี้แบตใหม่แกะจากกล่องไม่ได้ชาร์จนะครับใส่กันเลย มาละ rate 18 บอลนะครับ560อันนี้เป็นลูกขนาด 0.20 นะครับเอาออกมาก่อน เดี๋ยวดู 25 จะหายความเร็วจาก560เนี่ยจะเหลืออยู่ประมาณสัก520 500ต้นๆนะครับ500พอดีเลย502เลย18บอลครับก็ ลูก25แรง500นี่ถือว่าโหดนะโหดโคตรนะครับเดี๋ยวเรามายิงทดสอบความเร็วกระสุนกันนะครับเดี๋ยวนะไฟฉายผมไปไหน ช่างบอสครับคุณเอาไฟฉายผมไปไว้ไหนครับ เจอเปล่า
ชั่งน้ำหนัก
อ๋อเดี๋ยวนะชั่งน้ำหนักก่อนนะให้ช่างบอสไปเตรียมไฟฉายก่อน save ก่อนนะ save ก่อนนะฮะ ความยาววัดไปแล้วนะ เดี๋ยวมาดูน้ำหนักนะครับ ขอยืมไฟฉายหน่อยนะครับช่างบอส เขาเตรียมให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปยิงดูกลุ่มกระสุนนะครับ 3,829 นะครับ3กิโล8ขีดประมาณ3โล8 มาแยะไฟฉายเรา มาครับไปดูเรื่อง ปุ่มกระสุนนะครับ ผมว่ามันเหินไปนะช่างบอสใน อันนี้มันเหินไปนะครับให้เราคลายนะครับ ดันกลับมาทวนเข็มนิดนึงนะ นี่ดีขึ้นมาละ ลูกขาดนะขออนุญาตปั่นแม็กก่อน ท่อเป็นท่อโพมิเทียสนะครับกลุ่มกระสุนก็เลยดีมากนะท่อโพมิเทียสจากญี่ปุ่นนะครับ 6.03 ยาง hop ก็ใช้ของโพนะครับแต่เรือน hop เป็นของ Daniel Defender นะครับโพวิน ลูกมันขึ้นไม่ทันเพื่อน อีกทีนึงฮะ นี่ลูกหมดละนะครับ ลูกหมดละ ที่เสียงอุ๊บอุ๊บนี่คือลูกมันขึ้นไปที่เรือน hop ไม่ทันนะครับหัว nozzle ก็เลยแทงลูกไม่เต็มลมนะครับมันก็เลยไม่ออกไป ก็ต้องปั่นแม็กเรื่อยๆนะครับเวลาเล่นเล่นไปก็ต้องปั่นไปเล่นไปก็ต้องปั่นไปเรื่อยๆแต่นี่แม็กลูกหมดละนะครับ เนี่ยลูกหมดแม็กละ ที่เรายิงกันนะ กลุ่มกระสุนจากที่มองตอนนี้ถือว่าดีมากนะครับเพราะว่าเป็น ท่อโพเนาะท่อรีดของโพมิเทียสนะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งรีวิวก็แล้วกันนะครับสำหรับปืนแต่งไม่ได้ทำรีวิวปืนแต่งค่อนข้างนานเลยนะครับ เดือนที่แล้วไม่ได้ทำเลยทำแต่รีวิวปืนใหม่นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามชมรีวิวกันจนจบนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำปืนต่อวันนี้ช่างบอสก็เซตปืนอยู่ข้างในยิงคนเดียวอยู่มันเลยนะช่างบอส โอเคครับ ฝากไว้อีกหนึ่งรีวิวนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันครับสวัสดีครับ